ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่กลัวลูกไม่เชื่อว่าเรามาเขื่อนนี่มีบ้านที่อื่นเนี่ยวะ
เหล้าดองยาก็มีนะเหล้าบดองยาก็มีนะ
พี่หมามาหรือ
เอาไม่ได้ยกใส่เรือมาหรอ
เอาก็เอาลงให้นู่นไง2 ขวดอะ
ไม่เอามาไม่ได้เอามา
นี่มีแต่ดองยาทั้งนั้น ล้วนๆก็สบายมาก
ได้มั้ง ได้ สบายมาก
นี่ยักคิ้ว
เราก็นึกไว้ให้นาล่ากินละ กินให้ตายข้างนะเป็นถุงกระสอบเลย
ไม่เอามาแล้วดีแล้วอยู่นู่นนะมึงกูกลับไปนะมึงไง
หวาน
หวาน
ไอ้โยน
เอ้ย
ลุงอยากได้นั่นน่ะ กระติกน้ำสักใบที่มันเบาๆอ่ะ
เด็กเสิร์ฟ
แล้วมันจะมีเขียงไม้ที่ลุงเอามาเขียงได้เอา
เขียงอยู่ในเอามาไว้ไหนอะ
เนี่ย เขียงอยู่นู่นโอ้โหหั่นเนื้อหมูอ่ะ
อยู่ในเข่งอ่ะ
เขียงอยู่นู่น
ไปอยู่ในรังหมูเปล่า
อยู่ในเข่งอ่ะ
กระติกที่
เมนห้ามเซ่นะ
เวลาเหงาก็ไปยิงแล้วกระหอกมาสักตัวเลย
เออไปยิงเลยไป